Hi สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ AP ทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้หน้าตาก็จะแบบ สดไปไหม สิวมีด้วยหนึ่งเม็ดนะคะ วันนี้ จะมาลองเล่นกับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ ซึ่งจริงๆ AP ลองมาได้สองวัน สองวันแล้วแหละ วันนี้จะเป็นวันที่สาม เดี๋ยวจะมา test ที่หน้าเอ่อรีวิวนี้ให้เพื่อนๆดูว่า นี่คือหน้าสด เดี๋ยวเราใช้เจ้า cushion ตัวนี้ เอ่อแล้วมันจะออกมาเป็นแบบไหน AP ใช้เบอร์ บี โอ ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ให้ดูชัดๆนะ เดี๋ยวขอซูมกล้องแบบอย่างเงี้ย เอาหน้าอย่างนี้แล้วกันเนาะ เพื่อนๆล็อกไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูตอน ทาแล้วมันจะเป็นยังไง ขออนุญาตวางกล้องก่อนเนาะ อืม เปิดมาข้างในก็ cushion ทั่วไปค่ะ มีกระจกมีพัฟให้นะคะ หน้าตาพัฟอย่างนี้ เปิดออกมาข้างในก็จะเป็นตะข่ายฟองน้ำอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเลย ขออนุญาต ส่องกระจกจากที่มือแล้วกันเนาะ เราก็ ค่อยๆแตะผลิตภัณฑ์ แทบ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 ทั่วใบหน้า สิวเมื่อกี้นี้ น่าเกลียดมาก มันไม่สามารถปกปิดได้หมดนะคะ แต่มันน่าจะเบาลงไปบ้างกับเจ้าสิว ที่ AP มีปัญหาอยู่ เดี๋ยว AP จะเกลี่ย ให้ดู โอเค น่าจะโอเคนะ เพื่อนๆสังเกตและจำไว้หรือเปล่าว่าเมื่อกี้มันเป็นยังไง ตบออกมา จะดูว่าหน้ามันผ่องขึ้นแต่ เอ่อเจ้า cushion อ่ะเขามีเวลาในการใช้เนาะเดี๋ยวใช้ไปสักพักหนึ่งมันก็จะปรับ เป็นหมวดเอ่อดูแบบผิวสุขภาพแล้วมันจะดูเนียน bright ขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ มันดูเด้งอะในภาษาแบบ บ้านๆศัพท์นะที่แบบสาวๆต้องการสังเกตดูว่า เนี่ยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบไปลองเอ่อ test สีของตัวเองนะคะซึ่ง เจ้าพวก foundation หรือ cushion หรืออะไรที่เขามีสีหลายๆสีให้ให้สาวๆเลือกเนี่ยควรที่จะไปทดลองก่อนว่าสีไหนมันเหมาะกับตัวเองนะคะ ส่วน AP อ่ะใช้ บี โอ ศูนย์ หนึ่ง ก็เดี๋ยวไปลองดูนะ ว่าเพื่อนๆใช้สีไหนถ้าชอบเนาะ ตรงนี้ก็คือตบเสร็จแล้วเดี๋ยวก็คงเป็นขั้นตอนต่อไปในการลง powder เอ่อ แป้งฝุ่นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันตบเข้าไปอีกทีนึงมันก็จะได้แบบหน้าที่ชอบเนียน เหมือนแต่งแบบไม่เยอะแต่แบบ perfect ทุกอย่าง โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เพื่อนๆอยากลองไปลองใช้ดูนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ